ว่าด้วยการตัดสินใจ คำว่าชนในโลกย่อมทำการตัดสินใจอธิบายว่า คำว่าการตัดสินใจได้แก่ การตัดสินใจสองอย่าง คือ 1. การตัดสินใจด้วยอำนาจตัณหา 2. การตัดสินใจด้วยอำนาจทิฏฐิ ชนย่อมทำการตัดสินใจด้วยอำนาจตัณหาเป็นอย่างไร คือสำหรับคนบางคนในโลกนี้ โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความหมดสิ้นไป เขามีความคิดอย่างนี้ว่า เพราะอุบายอะไรหนอ โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดขึ้นแก่เรา จึงไม่เกิดขึ้น และโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วจึงถึงความสิ้นไป เขามีความคิดต่อไปอย่างนี้ว่า เมื่อเรามัวแต่ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น และโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความหมดสิ้นไป เมื่อเรามัวแต่เที่ยวกลางคืน เมื่อเรามัวแต่เที่ยวดูมหรสพ เมื่อเรามัวแต่ดูในความประมาทด้วยการเล่นการพนัน เมื่อเรามัวแต่คบคนชั่วเป็นมิตร เมื่อเรามัวแต่เกียจคร้าน โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความหมดสิ้นไป ครั้นรู้อย่างนี้แล้ว จึงไม่ประพฤติสิ่งที่เป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์6ประการ ประพฤติแต่สิ่งที่เป็นทางเจริญแห่งโภคทรัพย์6ประการ ชนย่อมทำการตัดสินใจด้วยอำนาจตัณหาเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง บุคคลย่อมดำเนินชีวิตด้วยกสิกรรม พาณิชยกรรม โครักขกรรม เลี้ยงปศุสัตว์ ศาสตร์แห่งการยิงธนู การรับราชการหรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ชนย่อมทำการตัดสินใจด้วยอำนาจตัณหาเป็นอย่างนี้บ้าง ชนย่อมทำการตัดสินใจด้วยอำนาจทิฏฐิเป็นอย่างไร คือเมื่อตาเกิดขึ้น เขาเข้าใจว่า ตัวของเราเกิดขึ้นแล้ว เมื่อตาหายไปก็เข้าใจว่าตัวของเราหายไปแล้ว ตัวของเราไม่มีเสียแล้ว ชนย่อมทำการตัดสินใจด้วยอำนาจทิฏฐิเป็นอย่างนี้บ้าง เมื่อหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรส เมื่อโผฏฐัพพะเกิดขึ้น ก็เข้าใจว่า ตัวของเราเกิดขึ้นแล้ว เมื่อโผฏฐัพพะหายไป ก็เข้าใจว่าตัวของเราหายไปแล้ว ตัวของเราไม่มีเสียแล้ว ชนย่อมทำ คือให้เกิด ให้เกิดขึ้น ให้บังเกิด ให้บังเกิดขึ้นซึ่งการตัดสินใจด้วยอำนาจทิฏฐิเป็นอย่างนี้บ้าง คำว่าชนได้แก่ สัตว์นรชนมานพมนุษย์ คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก ในอายตนะโลก รวมความว่า ชนในโลกย่อมทำการตัดสินใจ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า ชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่าน่าดีใจ น่าเสียใจ ฉันทะก็จะมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น ชนในโลกมองเห็นความเสื่อม และความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว ย่อมทำการตัดสินใจ 103 พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ธรรมแม้เหล่านี้คือความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัย เมื่อความมีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ ก็มีบุคคลผู้มีความสงสัย พึงศึกษาเพื่อทางแห่งญาณ และธรรมเหล่าใด พระสมณะทรงทราบแล้วตรัสไว้ ธรรมเหล่านั้นเมื่อมีความดีใจ และความเสียใจทั้งสองมีอยู่ ก็มีคำว่าความโกรธ ในคำว่าความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัยได้แก่ ใจปองร้าย มุ่งร้าย เห็นปานนี้ มุสาวาทตรัสเรียกว่าความเป็นคนพูดเท็จ ความลังเลตรัสเรียกว่าความสงสัย ความโกรธย่อมเกิด เพราะอาศัยสิ่งที่น่าปรารถนาบ้าง เพราะอาศัยสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาบ้าง มุสาวาทย่อมเกิด เพราะอาศัยสิ่งที่น่าปรารถนาบ้าง เพราะอาศัยสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาบ้าง ความสงสัยย่อมเกิด เพราะอาศัยสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาบ้าง เพราะอาศัยสิ่งที่น่าปรารถนาบ้าง เพราะอาศัยสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาบ้าง